เช้า ตอนนี้ประมาณ 7 โมงเช้า เป็ดนักล่ามานั่งที่ห้างลูกผสม พระอาทิตย์ยังส่องแสงได้ไม่สว่างพอ ปลาชะโด สีเหมือนปลาชะโดเลี้ยงลูก แต่เป็ดนักล่า มองไม่เห็นลูกชะโด ตัวไม่เล็ก น่าจะไซส์ประมาณ 4 กิโล ไซส์สวยมาก ยิงนัดเดียวพอ เดี๋ยวคู่ของปลาจะตื่น ยิงหลายนัดเดี๋ยวปลาตกใจ ฟองอากาศขึ้น แสงไม่ค่อยดีนะครับ ฟองอากาศอยู่ตรงนี้ แสงไม่ค่อยดีเพราะว่า ช่วงนี้ยังเช้าอยู่ ปกติอย่างที่เล่าในหลายๆคลิป ชาวบ้านเขาก็ยิงนัดเดียวกันทั้งนั้นแหละครับ ก็มี ความคิดแปลกๆของเป็ดนักล่านี่แหละ ที่เอากระสุนมายิงทีละ2 นัด3 นัด แค่โดนหัวหรือว่าโดนต้นคอนัดเดียว ปลาชะโดไซส์ประมาณ 3-4 กิโลเนี่ยก็ น่าจะน็อกได้ทันที แต่ที่ยิงก็ด้วย เพื่อความแน่ใจเนาะ ไม่ให้ปลาขยับไม่ให้ปลาเคลื่อนที่ไปจุดอื่น เอานี่ ใบบัวเล็ก นี่โอ้โหฟองอากาศขึ้นเยอะมาก ปักอยู่ตรงโคลนตรงนั้นเลยครับ จมไปแล้วหนึ่ง ปกติปลาชะโดที่เปลี่ยนสีแบบนี้นะครับ จะเป็นปลาชะโดที่ออกลูกแล้ว กำลัง ประคองลูกเล็กๆอยู่ แต่จังหวะนี้ ยังไม่เห็นชะโด ยังไม่เห็นลูกปลาชะโด คงขึ้น ห่างกันไม่ไกลนะครับ คู่อีกตัวหนึ่ง นานๆจะเห็นชะโด จับคู่แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีเขียวสีขาวแบบเนี้ย ระยะยิง จังหวะนี้ยิงแค่ ประมาณไม่ถึง20 เมตรนะครับ วันนี้ยิงใกล้มาก ฟองอากาศขึ้นอยู่ที่เดิมไม่หยุด ก็ชี้ชัดว่า ปลาจมอยู่ตรงนั้นจริงนะครับ จังหวะนี้พระอาทิตย์เริ่มจะ โผล่ สาดแสงลงมาแล้ว เริ่มจะมองได้ชัดเจนขึ้น โอ้ นี่ จังหวะนี้ปลาดิ้นครับ พออากาศขึ้นเต็มพื้นที่เนี่ย เป็นปลาดิ้นนะครับ ปลาดิ้นอยู่ใต้โคลนข้างล่าง คือรูปแบบของการยิง ปลาน็อกจมลงไปแต่ก็ยังดิ้นอยู่ร่างกายยังไม่ตายสนิท เป็น ร่างกายปลามันยังขยับได้อยู่ เมื่อสักครู่เห็น เป็นเงาอยู่ใต้น้ำ นี่สีโผล่มาแล้ว ชะโดอีกตัวครับ ลึกลงไปใต้น้ำประมาณสัก30 เซน จะจิบไหมนะครับ ตัวนี้เป็นลายสีขาว เมื่อสักครู่เป็ดนักล่าไม่ได้เลือกเลยนะว่า จะยิงตัวผู้หรือตัวเมียแต่ว่า แค่ตัวแรกที่จิบ จมลงไปอย่างสวยงาม จิบคือจบ <laughs> จมอยู่ข้างๆกันเลย สองแต้ม โอ้โห เป็นปลาชะโดคู่ปลาทูครับวันนี้ เป็นปลาทู มาแล้วนะ ดูว่า จะงมเจอไหมเนาะ อ่ะเดี๋ยวเคลียร์ปืน ยิงอยู่ใกล้มากนะครับ ใบบัวใบเดียวตรงนั้น สองยอดไม่ใช่ใบเดียวสองยอด จมลงไปทั้งสองตัวเลย บรรยากาศ รอบๆ เนาะมีแพล่องมีรีสอร์ท แล้วก็มี ซุ้มกอหญ้า มี ข้างหลังซุ้มกอหญ้าอยู่ข้างหลัง ระยะยิงทั้งหมดที่ห้าง ลูกผสม สูงแค่15 เมตรประมาณนี้ ยิงไกลที่สุดก็อยู่ที่ประมาณ50 เมตรมุมโน้น จังหวะนี้ปลา เข้ามา เรียกอะไร เรียก มาจับคู่มาว่ายวนๆกัน แค่15 เมตร ไป ลงไปงมกันครับโอเคครับ ปลามันขยับ ขึ้นเรือเรียบร้อย โอ้ ที่แรกงมเจอตัวเดียวเนาะตัวที่มีแผลหลายๆรูเนี่ย ไม่รู้ว่าเป็นตัวผู้ตัวเมียแต่เป็ดนักล่า ยิงเลยโอ้อู้นี่ยังไม่ตาย นี่ขนาดตัวที่ยิงก่อนเนาะ นี่ตัวนี้ใหญ่กว่า ปลาคือปลามีขยับ ก็เลยหาไม่เจอทีแรก ต้องงมหลายหลายที โอเค เจอแล้วเรียบร้อย ทั้งสองตัว ปลาทูมาแล้วครับ ถังสำรองอากาศหน้ากาก ปลั๊กอุดหู แล้วก็ ห้างลูกผสมครับ ห้างซึ่งท่อนล่างที่จะจมอยู่ในน้ำเนี่ย เป็นไม้เนื้อแข็งแล้วก็ส่วนบน เป็น โครงนั่งร้านก่อสร้าง สูงเบ็ดเสร็จก็อยู่ที่ประมาณสัก 9 เมตรครึ่ง 10 เมตรไม่เกินนั้น ระยะยิง จากตรงจุดที่ผูกเรือไว้เนี่ย ประมาณ 15 เมตรประมาณนี้ เช้าเช้า แสงยัง ครึ้มๆอยู่เนาะ บางจังหวะก็คือเมฆบังดวงอาทิตย์เอาไว้ บางจังหวะก็มีแสงลอดลงมา บรรยากาศรอบๆนี่เลย ร่มรื่น น่าอยู่อาศัยมากเลย <laughs> บ้านของเป็ดนักล่า ดูพิกัดหน่อย อยู่แถบนี้แหละ ชี้มือขึ้นไปเนาะ บ้านเป็ดนักล่าอยู่ตรงนี้ ไป เดี๋ยวเอาปลาทู ไปชั่งดู เดาว่าน่าจะมี3 บวกๆที่แรกเดาว่า4อาจจะ4สำหรับตัว ใหญ่ ตัวที่ยิงก่อนเลยอะตัวใหญ่ จริงๆไม่ได้เลือกตัวเล็กตัวใหญ่เลือกตัวที่จิบก่อน ไปเดี๋ยวไปขึ้นตาชั่งกันครับไปดูว่าโดนตรงไหนนะครับโอเคดูชะโด2ตัวนี้กันใกล้ๆนะครับ เอาตัวแรกก่อน ตัวนี้ที่ยิงก่อนใหญ่กว่านิดหน่อยเพราะว่าเหมือนจะตัวยาวกว่า ตะกี้ตอนที่เอา ไอ้ พิสูจน์รูกระสุนปลายังขยับดิ้นอยู่เลยนะครับ ปลายังไม่ตาย นัดเดียว เข้าตรงที่ ใต้ตา แล้วก็ทะลุมาครีบอีกฝั่งหนึ่ง ปลายังขยับอยู่นะครับนี่ กว่าจะงมเจอนะครับ กว่าจะงมเจอเพราะว่าปลาขยับไปเรื่อยๆส่วนตัวนี้นะครับ ยิงเป็นตัวที่สองเป็ดนักล่า ยิงแบบ double อาจจะเป็น2รูนี้หรือเปล่านะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นรอยทะลุ เบียดกันเลยนะครับ2เม็ด แล้วก็อีกเม็ดหนึ่งเนี่ยโดนถาก เข้าทั้ง3เม็ด โอเค อ่ะเดี๋ยวขึ้นตาชั่งดูนะครับ เดาว่า ชะโด2ตัวน่าจะมีราวๆสัก7กิโลครึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวยกขึ้นตาชั่ง ยกขึ้นพร้อมกันเลยนะครับ3กิโล แล้วก็อ้าวโอ้ย <laughs> เล็กกว่าที่คิดไว้เยอะเลย6กิโล6ขีด ดูตรงๆนะครับ6กิโล6ขีดว่า หายไปตั้งกิโลหนึ่งโอ้ย เดาผิดไปเยอะนะครับ ปลาตัวยาวคิดว่าจะตัวใหญ่กว่านี้ ก็3กิโลถ้วนๆกับ3กิโลครึ่งเมื่อกี้เหลือบดูละ เนาะเป็นปลาทูครับคลิปนี้ โอเคใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ครับอยากให้เพื่อนดูก็กดแชร์ใครยังไม่กดติดตามกดติดตามช่องเป็ดนักล่าครับ ฤดูการล่าปลาชะโด เริ่มขึ้นแล้วนะครับ วันนี้ ฝนตก ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้น ในน่านน้ำหรือว่าในร่องลำห้วยที่เป็ดนักล่าทำห้างไว้ ปลาชะโดผ่านเข้ามาน้อยนะครับ ไม่เหมือนพื้นที่ที่ มีกระชังเลี้ยงปลา มีกระชังเลี้ยงปลานิลปลาชะโดจะอาศัยอยู่ รอบๆบริเวณที่มี ลูกปลานิลหรือว่ากระชังปลานิล แถบนี้ไม่ค่อยมีกระชังปลานิลก็เลยไม่ค่อยมีปลาชะโดให้ยิงมากนักนะครับ เดี๋ยวเอาไว้คลิปจะต่อไปเป็ดนักล่า จะไปแจมกับบรรดา พรานช่องอื่นที่เขายิงปลาชะโด ข้างๆกระชังปลานิลนะ โอเคคลิปนี้จบที่ ปลาทู6กิโล5ขีดครับ ขอบคุณครับ